สวัสดีค่ะ ปิม ปิมทิยานะคะ ตอนนี้ปิมก็เป็น influ แล้วก็ทำงานถ่ายแบบฟรีแลนซ์ค่ะ ก็ในเดือนสิงหาคมนี้อะค่ะ ก็เป็นเดือนของวันแม่แห่งชาติเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ขอให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ วันนี้ปิมมาถ่ายในธีมดอกไม้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายธีมทำงานสไตล์ cool ๆค่ะ ที่เหมาะกับดีไซน์แล้วก็การใช้งาน HP EV นะคะ ทั้งเป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถพับเก็บเขียนได้ด้วย วันนี้ก็สนุกแล้วก็ enjoy มากค่ะ พี่ๆน่ารักทุกคนเลย <laughs> ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามผลงานของ JIB E-MAGAZINE นะคะ ได้ที่ www.jib.co.th แล้วก็ฝากติดตามผลงานปิมที่นี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ